ครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้พามาสนามเดลิงนะครับ วันนี้ผมมากับพี่เบนซ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ว่าวพี่อยู่ไหนครับ
นู่นครับ อยู่ข้างหลังเบ้าตัวที่เอามา test ครับสีเหลืองๆนู่นไปมัดอยู่ข้างหลังครับ
โอ้
เพราะว่าวันนี้คนเล่นเยอะ
อยู่ไกลเลยซูมเห็นไหมเนี่ย
ไปมัดอยู่ท้ายครับ พอดีว่าสนามเดลิงเขาทำไฟใหม่ด้วยเนาะมันก็เลยจะ
เห็นไหมโอ้นี่ มองไม่เห็นละซูมไปไม่เห็นละ
ยากๆใช่ใช่มันย้อนแสงนะครับพี่
ใช่ย้อนแสง
แดดมันมาทางเราพอดี
ทีนี้วันนี้เนี่ยลมดีนะครับ
เล่นกันเต็มเลย
ลมดีนะครับว่าวนี่มาลองกันหลายคนนะครับ
ก็เลยต้องหนีไปข้างล่างกลัวพันกันครับ
เลยต้องมาอาศัยนะครับ ต้นไม้อยู่นะครับก็
ข้างถนนครับ
อันนี้คือติดถนนเลยนะครับ ก็คือไม่มีที่เล่นนะครับ ของผมนี่เอา100 เซนมาลองนะครับ ตัวสีเหลือง ปล่อยสูงนะครับ
ลมก็กลางๆเนาะ
ลมไม่
ไม่ถึงกับดีมากเนาะ
ยังไม่นิ่งอ่ะลมมันยังไม่นิ่งครับลมมันอยู่สูง
ลมมันยังไม่นิ่ง ใช่ ธนูก็เลยไม่ค่อยออก
ลมมันมาให้หายนะครับ ก็ต้องปล่อยสูงหน่อย
มันก็ พอประคองว่าวได้เนาะ
แต่ เห็นไหมว่าวคนอื่นยังนิ่งๆอยู่เลย อันนี้เนี่ยเป็น100 เซนนะครับ
ถ้าปีกแข่งตัวท็อปมานี่หมดสิทธิ์เลยใช่ไหม
น่าจะพอได้อยู่แต่ว่าวันนี้ติดธุระนะครับรีบมารีบไป
<laughs> ก็ได้
นี่ให้ดู บรรยากาศนะครับเมื่อวานฝนตกหนักนะครับเละ
เละตรงเป๊ะ
เสาเสืออะไรตั้งแต่งานว่าวนะครับ ไม่ได้ถอนออกนะครับ
แล้วปักใหม่เพิ่มด้วยนะ
ปัญหาคือเสาไฟนะครับ
มีแต่เสาไฟ
เสาไฟมาเพิ่มนะครับ กันที่วิ่งนะครับ
ดูครับเละไม่เละครับวิ่งเบ้าครับ
อันนี้เป็นว่าวอาจารย์สันติเหินฟ้านะครับ เอามาเทสนะครับ
ตัวส้มตัวส้ม
นี่ มันไม่โฟกัสเนาะ
ใช่มันย้อนแสง
กล้องโฟกัส
วันนี้มาเทสหลายเจ้านะ
วันนี้มาหลายคนครับวันนี้
ก็เป็นช่างๆทั้งนั้นเลย
บรรยากาศเดอะลิงนะครับ ช่วงยามเย็นนะครับ เรามาดูว่าวเรานะครับ นี่เทสก่อนส่งนะครับ จุฬา100 เซนนะครับ ตัวสีเหลือง
ใส่ดีครับ เดิร์ดเดิร์ดเดิร์ดเลย
ซูมให้ดูใกล้ๆ
ขายดีเลยเนาะ ฟึบฟึบฟึบเลย
สายดีธนูแข็งไปนิดนึงธนูไม่ค่อยออกนะ ต้องใช้ลมแรงหน่อยนะ วันนี้ลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กลางๆ โอเค ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ